สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ในวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 เวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาธรรมศาสตร์ ถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD ช่อง 30 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามในช่วงครึ่งแรกที่ไทยนำเวียดนาม 1-0 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโค้ชถึงให้วันดึกลงเล่นเป็นตัวหลัก มุมมองท่านต่อมาครับ แบบนี้ถือว่าสมควรแพ้แล้ว เวียดนามเล่นได้โง่มาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เท้าไม่ถนัด แต่ยิงได้สวยขนาดนี้ ระดับเอเชียมันแตกต่างจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเพราะว่าการป้องกันของกองหลังทำได้ไม่ดี ใครปล่อยพื้นที่ว่างให้พวกเขายิงได้แบบนั้น ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกเราแพ้ทุกอย่าง ยอมรับเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติไทยอยู่ในระดับโลกแล้ว และเวียดนามล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ ดูวิธีการเล่นของเวียดนามก็รู้แล้วว่ากำลังจะแพ้ เกมรับปล่อยพื้นที่ว่างมากเกินไป ไม่ปิดพื้นที่เลย มุมมองท่านต่อมาครับ เบื่อ เวียดนามไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน เล่นเหมือนกับไก่ที่ไม่มีขน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอสนับสนุนให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามแพ้ในแง่ของคุณสมบัติและความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมชาติไทยแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเล่นไม่มีทรงเลย หวังว่าจะปรับปรุงแก้ไขในช่วงครึ่งหลังนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า พวกเราแพ้ในเกมแดนกลาง มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทยเล่นดีกว่าพวกเรา ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เบอร์ 3 ทีมชาติไทยเล่นดีมากเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามเล่นโง่อย่างกับควาย คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติไทยสุดยอดจริงๆ วันนี้เวียดนามแพ้ในเรื่องของแท็กติก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยเล่นโคตรดีเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ สุดยอดเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมชาติไทยเล่นได้สุดยอดเลย ยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับ มีคลาสมาก ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกคุณสุดยอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยเล่นได้ดีกว่า ส่วนเวียดนามเล่นได้น่าเบื่อมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยยังคงมีคลาสมากกว่าเวียดนาม ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ เวียดนามจะพยายามให้หนักขึ้นในช่วงครึ่งหลัง คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติไทยเล่นอย่างกับญี่ปุ่นเลย เวียดนามไล่บอลไม่ทัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถือว่าโชคดีนะ นี่คือนัดสุดท้ายของโค้ชเกาหลีใต้ มุมมองท่านต่อมาครับ ธีราทรมีคลาสมาก เยี่ยมเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมชาติไทยเป็นแชมป์ เวียดนามเล่นไม่ดีเลย ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฟุตบอลเวียดนามมันจบแล้ว และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ครึ่งแรก เวียดนามถูกทีมชาติไทยแช่แข็งเอาไว้ โค้ชมาโน่ยังคงเหนือกว่าปาร์คฮังซออยู่หนึ่งเลเวลในระดับทีมชาติ รู้สึกประทับใจการเชียร์ของแฟนบอลชาวไทย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจช้างศึก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ